แต่นี่เราเห็นแล้วว่ามันไม่มีทางดีขึ้น มันมีแต่ทรงกับทรุด วันนี้จะไปแบบเอ้ยรอก่อนรอวันที่เราพร้อมรอวันที่มีเวลา จากสถานการณ์ที่เราเห็นนะปีหน้าผมก็บอกว่ามันเป็นปีของ uncertainty นะครับปีของ uncertainty สุดๆ ทุกครั้งอ่ะแรงกระแทกที่มันยิ่งเข้ามาใหญ่อ่ะ ลูกใหญ่เท่าไหร่สำหรับคนที่เตรียมเรื่องของการออม คนที่มีเงินสำรองฉุกเฉิน มันจะสร้างโอกาสให้กับเรา ปีหน้าไม่ง่ายครับมันไม่มีทางดีขึ้น มันมีแต่ทรงกับทรุด แล้วก็ขอให้กำลังใจทุกคนเนี่ยในการที่จะลงมือทำนะครับเพื่อที่เราจะต้องเตรียมรับแรงกระแทกลูกที่2และลูกที่3เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะจัดสรรเงินในปี 2026 เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย เวลาเรามีเงินสัก100ส่วน ผมคิดว่าเงินสัก50ส่วนเนี่ยนะครับใน 50% เนี่ยเราเอาไว้ใช้จ่ายให้เรารอดให้พอ อีกสัก 10% เนี้ยเอาไว้ใส่เข้าไปในสำรองฉุกเฉิน จนกว่ามันจะถึงเป้าหมายเรา 6-12 เดือนนะยิ่งมีเยอะนะครับมันก็จะเป็นตัวรองรับในฝั่งที่เป็นโอกาส โอกาสมันจะมีสำหรับคนที่มีเงินเท่านั้น โอกาสมันไม่ได้มาสำหรับคนที่เฝ้าดู วันนี้จะไปแบบเอ้ยรอก่อนรอวันที่เราพร้อมรอวันที่มีเวลา จากสถานการณ์ที่เราเห็นนะปีหน้าผมก็บอกว่ามันเป็นปีของ uncertainty นะครับปีของ uncertainty สุดๆปีนี้เราว่าสุดแล้วปีหน้านี่คือคาดเดายากแหละ นะครับแล้วมันเกิดแล้วมันก็เกิดนะครับแล้วมันอาจจะมาเรื่อยๆนะครับไม่มีใครทราบนะครับตัวเราเองต้อง มีความยืดหยุ่นพร้อมรับแรงกระแทกที่มันจะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันน่ะ เราก็ต้องเตรียมพร้อมเพื่อทุกครั้งอ่ะแรงกระแทกที่มันยิ่งเข้ามาใหญ่อ่ะ ลูกใหญ่เท่าไหร่สำหรับคนที่เตรียมเรื่องของการออม คนที่มีเงินสำรองฉุกเฉิน มันจะสร้างโอกาสให้กับเรา นะโอกาสที่ดีอันดับต้นคือเรารอดได้ โอกาสที่ดีกว่านั้นก็คือจังหวะของการที่บริหารเงินที่ดี นะครับเราก็ยังมี นะครับมันไม่ได้ถึงขนาดแบบให้ท่านผู้ชมแบบเอ้ยหมดความหวังแล้วปีหน้าเตรียม เผาจริงอย่างเงี้ยมันจะทำให้ทุกคนแบบ ท้อแท้แต่ในเชิงของผมคิดว่าทั้งทางรายการเองทั้งน้องกีตาร์เองและรวมถึงทางสมาคมเองเนี่ยเราอยากให้ ความตื่นรู้ที่มีในปีนี้เนี่ยให้เป็นโมเมนตัมให้มันพาไป ให้ทุกคนกลับมาให้คนไทยเข้าใจสักทีว่าเฮ้ยทำไมเราถึงต้องวางแผนทางการเงิน นะครับให้คนไทยเข้าใจสักทีว่าทำไมเงินสำรองฉุกเฉินถึงเป็นเรื่องสำคัญ ทำไมการลดค่าใช้จ่ายในคือการลดค่าใช้จ่ายตอนที่เรารวยอ่ะมันอาจจะไม่จำเป็นมาก การลดค่าใช้จ่ายตอนที่เรามองไปข้างหน้าแล้วมันไม่ได้มีความยากลำบากรายได้เราคงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันก็คงไม่มีความจำเป็นมากนะครับแต่นี่เราเห็นแล้วว่ามันไม่มีทางดีขึ้น มันมีแต่ทรงกับทรุด นะครับแต่ถ้ามันมี uncertainty เข้ามาอย่างที่เรากังวล ที่สมาคมกังวล นะครับแล้วก็ออกมาเตือนครั้งที่แล้วก็ขอบคุณน้องกีตาร์นะครับที่เชิญทางสมาคมมาคุยปีนี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับก็ออกมา confirm ว่าปีหน้าไม่ง่ายครับ แล้วก็ขอให้กำลังใจทุกคนเนี่ยในการที่จะลงมือทำนะครับเพื่อที่เราจะต้องเตรียมรับแรงกระแทกลูกที่2และลูกที่3นะครับ การที่จะไปคาดหวังรัฐบาลชุดใหม่จะออก นโยบายเศรษฐกิจอะไรมากระตุ้นน่ะในช่วงที่เรารอเนี่ยอย่างน้อยๆเราจะต้องเขาเรียกว่าโดน ช่องว่าง ของการที่ไม่มีกลไกที่เข้ามาดูแลเราแบบจริงจังอย่างมากๆเนี่ยอย่างต่ำๆผมก็คิดว่าต้องมี 4-6 เดือน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใน 4-6 เดือนข้างหน้าเนี่ยมันถ้าเกิดมีอะไรเข้ามากระทบเนี่ย แล้วเราไม่ได้เตรียมแผนทางการเงินไว้ให้ดีเนี่ย เราอาจจะอยู่อย่างยากลำบากหนักๆเลยในครึ่งปีหลัง นะครับเรื่องของการ ดูเรื่อง location ว่าเราอยู่ใน location ที่มีความเสี่ยงภัยทางด้านใด ก็ต้องดูเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องความเสี่ยงเพราะเราเห็นแล้วว่า เวลาที่ได้รับผลกระทบมาเนี่ยมันหนักบาดเจ็บจริงๆนะครับหลายท่านอย่างเงี้ยในเชิงของทางภาคใต้อย่างเงี้ยโดยเฉพาะที่หาดใหญ่เนี่ยก็เห็นแล้วก็แบบโอ้โห ไม่รู้จะ ทำยังไงถ้าเราเป็นเขาถ้าเราไม่ได้มีต่อให้ได้ทำประกันไว้แล้วอ่ะมันก็อาจจะ cover ไม่หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะจัดสรรเงินในปี 2026 เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย เวลาเรามีเงินสัก100ส่วน ผมคิดว่าเงินสัก50ส่วนเนี่ยนะครับใน 50% เนี่ยเราเอาไว้ใช้จ่ายให้เรารอดให้พอ เราพยายามกินพยายามใช้ให้อยู่ใน 50% เนี่ยให้ได้ นะครับ อีกสัก 10% เนี้ยนะครับเอาไว้ใส่เข้าไปในสำรองฉุกเฉิน จนกว่ามันจะถึงเป้าหมายเรา 6-12 เดือนใครทำได้เกินกว่า 12 ก็จะเป็นเรื่องที่ดี นะยิ่งมีเยอะนะครับมันก็จะเป็นตัวรองรับ นะครับในฝั่งที่เป็นโอกาส ถ้าสถานการณ์มันไม่ได้ฉุกเฉินจนกระทบฐานะการเงินเงินสำรองเราทั้งหมดไอ้เงินสดที่เรามีในมือเนี้ยมันพร้อมที่จะกระโจนเข้าไปอยู่ในสภาวะที่โอกาสมันมาถึงโอกาสมันจะ เป็นสำหรับมีสำหรับคนที่มีเงินเท่านั้น โอกาสมันไม่ได้มาสำหรับคนที่เฝ้าดู เห็นโอกาสแต่ไม่มีเงินทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่เราพยายามออมให้ได้อย่างน้อย 10% 10% นี่เป็นขั้นต่ำที่ต้องทำนะครับอีก 10% เอาไว้ดูแลเรื่องการจัดการความเสี่ยงและประกัน นะครับไม่ว่าก็ไม่ควรจะเกิน 10% ของรายได้ในภาวะเช่นนี้ นะครับอย่างน้อยๆก็ควรจะดูเรื่องประกันสุขภาพประกันเจ็บป่วยโรคร้ายแรงมาทีนึงนี่ก็ ค่ารักษาพยาบาลนี่หนักจริงๆนะครับแล้วก็เรื่องของการ ทำประกันชีวิตเรื่องกรณีที่เรามีบุตรหลานที่ต้องดูแลและเราเป็นคนที่ แกนหลักในการหารายได้นี่เป็นสิ่งที่ต้องทำ นะครับการประกันทรัพย์สินต้องทำ นะอะไรที่ delay ได้ delay สิ่งที่ delay ได้คืออะไร นะครับก็คือพวกที่เป็นการใช้ สินเชื่อ ในการมาอุปโภคบริโภคนะครับอันไหนที่ delay ได้ delay ไปก่อน นะครับบ้านหลังเดิมที่เคยอยู่ เคยอยู่ยังไม่ต้องรีบเปลี่ยนก็ยังอยู่ได้ นะครับใครที่ยังไม่มีความพร้อมเราก็ต้องกลับมาเช็คสอบดูว่า เรามีเงินออมพอที่จะไปดาวบ้านไหม แล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีการปล่อยกู้ 100% อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูเรื่องของกำลังของการดาวเงินดาวเราต้องไม่ไปกระทบกับฝั่งที่เป็นเงินสำรอง นะครับต้องไม่ไปกระทบกับฝั่งที่ จะสร้างเวลของเราที่มั่นคงในเชิงของเงินลงทุน นะครับอย่าไปมองคิดว่าอสังหาริมทรัพย์เป็นเรื่องของการลงทุน เราซื้ออสังหาริมทรัพย์ไว้อยู่อาศัยสมัยนี้ขายอสังหาริมทรัพย์ไม่ง่าย นะครับท่านที่จะมองเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เป็นการลงทุนระยะสั้นผมคิดว่ามันคงไม่ใช่จังหวะช่วงนี้ นะครับมันจะต้องเป็นสำหรับที่อยู่อาศัย นะครับยกเว้นเราเป็นคนที่เก่งกับเรื่องนี้นะครับก็อาจจะมองในเชิงของการหารายได้ประจำในการปล่อยเช่า นะครับแต่สิ่งที่มันจะเป็นตัวที่ drive ยากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตก็คืออัตราการเกิดของคนไทยมันต่ำลง เพราะฉะนั้นเนี่ย demand ในฝั่งซื้อเฉพาะคนไทยอย่างเดียวมันน้อยลง งั้นท่านก็ต้องไปดูใน location ที่จะมี expat มีคนต่างประเทศที่มาทำงานในเมืองไทยแล้วจะมาเช่า นะครับหรือเป็นคนต่างประเทศที่ มีรายได้สูงแล้วจะ มาซื้อต่อ นะครับในบรรดาพวกคอนโดอันเนี้ยพวกอะไรที่เป็นสินทรัพย์ใหญ่แล้วจะต้อง เรียกว่า ขอสินเชื่อระยะยาวมาเนี่ยโดยข้างหน้ามันยังไม่ค่อยแน่นอนเรื่องของรายได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องค่อยๆพิจารณา ยกเว้นท่านที่มีความพร้อมอยู่แล้วอันนี้ผมไม่ห้ามเพราะว่ามันเป็นตลาดของผู้ซื้อ ตอนนี้คนซื้อได้เปรียบ นะครับเพราะว่า supply มันเหลือเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นคนซื้อได้เปรียบใครที่พร้อมอยู่แล้ว เป็น ไม่ได้กระทบกับเรื่องของ กระแสเงินสดหรือว่า พอร์ตการเงินโดยรวมอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าไม่ได้เป็นตัวห้าม แต่สิ่งที่จะต้องใช้ด้วยความระมัดระวังก็คือพวกบรรดาสินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อพวกบัตรเครดิตแบบนี้นะครับเราต้อง ไม่ใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยหรือว่าอาจจะจำเป็นไม่ค่อยจำเป็นเอาแล้วกันนะครับจำเป็นน้อยบางทีก็อาจจะต้องลดลงไป นะครับต้องจำเป็นจริงๆอ่ะถึงจะควรใช้แล้วก็พยายามที่ใช้แล้วก็ชำระเต็ม นะครับใครที่ยังชำระไม่เต็มอยู่ก็ผมคิดว่าต้องพยายามลดการใช้และพยายามเคลียร์หนี้ให้หมด นะไม่งั้นเราก็จะ ไม่น่าจะอยู่ไหวใน ปีหน้าแล้วปีถัดไป
ค่ะ แล้วส่วนอีก 30% ล่ะคะ เมื่อสักครู่พี่วิโรจน์บอกว่าถ้ามี100เนี่ยใช้แค่ 50 หักเป็นสำรองฉุกเฉิน 10% จัดการความเสี่ยงซื้อประกัน 10% นะคะ ที่เหลืออีก 30% พี่วิโรจน์แนะนำจัดการการเงินยังไงคะ
ให้ลงทุนน่ะ ลงทุนประมาณสักคือการลงทุนน่ะคือมันอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับใครที่ท่านที่มีรายได้น้อยอ่ะเกือบจะ cover รายจ่ายไม่ทันอ่ะการใช้จ่าย 50% มันอาจจะไม่พอ ก็ต้องมาดึงจากส่วนนี้ไปนะครับเราก็ไม่ได้คือผมบอกแล้วว่าปีหน้าเนี่ยต้องเป็นปีแห่งความยืดหยุ่น ทำยังไงก็ได้ให้เรามีพลังในการที่จะก้าวต่อไปแล้วก็เอาชีวิต เรียกว่าต้องผ่านพ้นวิกฤตรอบนี้ให้ได้ นะครับ
ค่ะ
งั้นคนที่ ยังใช้จ่ายแบบโอ้โหวันหนึ่งนี่ก็กินแค่มื้อหนึ่งแล้วยังถ้าเกิดลด 50% เหลือกินครึ่งมื้ออย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เพราะเขาต้องมีแรงในการที่จะไปหารายได้นะครับก็ไปกินเอาส่วนลงทุนไป ใครที่มีหนี้อย่างที่ผมบอกก็คือสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อบัตรเครดิต หนี้นอกระบบก็มากินส่วน 30% นี้ ไม่ต้องลงทุน เนี่ยเพราะฉะนั้น 30% นี้เนี่ยสำหรับคนที่พร้อมแล้วว่าใช้จ่าย 50% แล้วพอ นะครับให้สำรอง10ให้ดูเรื่องประกันและจัดการความเสี่ยง10ที่เหลือ 30% ลงทุนอย่างเดียว แต่การจัดพอร์ตต้องมีความ balance และยืดหยุ่น นะครับต้องไม่พุ่งเข้าใส่เหมือนปีนี้ นะครับบางส่วนส่วนหนึ่งของพอร์ตอาจจะต้องเป็นลักษณะที่เป็นเขาเรียกว่าพอร์ตระมัดระวังเป็นพอร์ตที่ทนแรงกระแทกได้ถ้าภาษาของ investment เขาบอกว่า defensive
ค่ะ
นะเป็น defensive strategy ควบคู่ไปกับ growth strategy ปีหน้าเรื่องเทรนด์ของเทรนด์เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยผมคิดว่ายังมีอยู่ นะครับแต่คนส่วนใหญ่ก็เริ่มจะกลัวกันแล้วว่าเอ๊ะ AI มันจะ bubble หรือเปล่าเนี่ยแต่แนวโน้มมันยังไปอยู่ มันก็จะมีบริษัทที่ประสบความสำเร็จกับบริษัทที่มันราคามันสูงเกินไป นะครับมัน ตอบรับ กับเรื่องของการคาดการณ์ในอนาคตไปเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น จะต้องมีการวางแผนที่ยืดหยุ่นแล้วก็รัดกุมมากขึ้นเน้น กระจายความเสี่ยงทำ asset allocation นะครับแบ่งสัดส่วนการลงทุนให้ดีให้สอดรับกับอะไร กับขีดความสามารถรับความเสี่ยงกับเราของเรากับระยะเวลาการลงทุนเรา ควบคู่ไปกับเป้าหมาย ทุกพอร์ต1พอร์ตต้องมี1เป้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยมา ขอคำปรึกษา คำแนะนำจากนักวางแผนทางการเงินเราจะรู้เลยว่าเราจะไม่มีการ ท่านมีเงินเท่านี้เสร็จแล้วมาเราลงทุนอันเนี้ยมันไม่ตอบโจทย์ โจทย์ของเราเนี่ยก็คือแต่ละคนมีแต่ละเป้าหมายในชีวิตเยอะแยะเต็มไปหมดอันนี้ไว้เกษียณอันนี้ไว้ ทำบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเองอาจจะซื้อบ้านซื้อรถหรืออาจจะเป็นทุนการศึกษาให้ลูกเป็นเงินที่เก็บไว้ให้ลูกตอนที่เราจากไปเป็นเงินมรดก แต่ละพอร์ตเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนกัน นะครับแต่ถ้าโยนเงินมาก้อนหนึ่งแล้วจัดพอร์ตหนึ่งไปอย่างเงี้ยก็แปลว่าเป้าหมายอื่นไม่มีแล้วมีแต่เป้าหมายเรื่องของสร้างเงิน investment งั้นวิธีการทำก็จะแตกต่าง นะครับอันนี้เราก็จะพูดคุยกับผู้รับคำปรึกษาให้ชัดเจนเข้าใจเพราะฉะนั้นเราจะได้ ตลอดระยะเวลาเดินทางในปี 2026 เนี่ย จะได้เข้าใจตรงกันราบรื่นแล้วก็คงต้องมีการปรับแผนที่ผมคิดว่าปีหน้าน่าจะถี่ขึ้น
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ